5 MinutesPodcast Improve Every Minute Brought to you by
ศรีจันทร์แป้งม่วง Gen 2 คุมมันนาน 12 ชั่วโมง ปกป้องผิวจาก PM 2.5 อัปเกรดเพื่อผู้หญิงทุกลุค
สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ คุณอยู่กับโรบิทานุสาหะครับ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่อง feedback ครับผม เราพูดเรื่องนี้กันค่อนข้างบ่อยนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีแง่มุมที่หลากหลายพอสมควรนะครับ ใน สังคมเวลาเราพูดคำว่า feedback บางทีเราจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันเป็นการ ทำให้คนฟังไม่สบายใจหรือเปล่า เป็นเรื่องลบหรือเปล่านะครับ จริงๆไม่ใช่นะฮะ จริงๆต้องบอกว่า feedback เนี่ยถ้าทำดีๆนะครับ จะมีประโยชน์กับธุรกิจ และมีประโยชน์การพัฒนางานพัฒนาตัวเองอย่างยิ่งนะครับ หลักการ feedback 5ข้อที่ผมคิดว่ามีประโยชน์นะครับที่อยากจะมาแชร์ในวันนี้นะครับ อันที่1ก็คือการเสนอแนะหรือว่า feedback เนี่ยควรจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนตรงประเด็นไม่อ้อมค้อมพูดง่ายๆคือคนฟังไม่งงนะฮะต้องรู้ว่าจะทำอะไรต่อได้นะครับ เพราะว่าข้อมูลที่สื่อออกไปเนี่ยจะต้องสมบูรณ์พอสมควรอีกฝ่ายต้องเข้าใจถูกต้องไม่ต้องตีความแล้วอาจจะตีความผิดไปนะครับ ข้อที่2ก็คือว่า แน่นอน feedback เนี่ยเป็นการพูดอย่างเสรีนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ก็ต้องเคารพพื้นฐานของผู้อื่นด้วยพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ของผู้อื่นด้วยนะครับ ต้องไม่ใช้ถ้อยคำหยาบคายนะครับหรือว่าเจตนาไม่ดีทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเป็นปมด้อย นะครับ การ feedback อันหนึ่งที่เป็นเทคนิคที่ผมใช้คือว่าคือถ้าสมมติว่าโมโหอยู่อย่าพูดว่างั้นละกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าพูดผิดวิธีเนี่ยแทนที่จะนำไปสู่การปรับปรุงแก้ไขเนี่ยมันกลายเป็นการสร้างวัฒนธรรมการบูลลี่ขึ้นมาแทนซึ่งอันนี้ไม่ดีแน่นอนนะฮะเราไม่อยากได้แบบนั้นนะครับ ข้อที่3นะครับ ต้องนำเสนอข้อเท็จจริงนะฮะ หรือพูดง่ายๆก็คือว่าไม่มีการบิดเบียนข้อมูล และไม่ให้ข้อมูลเป็นเท็จนะครับการนำเสนอข้อเท็จจริงก็คือว่าพยายามจะให้ข้อมูลเยอะที่สุดเท่าที่เราจะหามาได้ณเวลานั้นๆแน่นอนมันไม่มีอะไรที่ 100% นะครับแต่เราต้องไม่แบบภาษาอังกฤษคือว่าอย่าพูด half truth คืออย่าพูดแค่ความจริงแค่ครึ่งเดียว นะครับเพราะว่าข้อมูลเนี่ยเวลานำไปวิเคราะห์เพื่อพัฒนาทางออกเนี่ยมันต้องรอบด้านที่สุดนะฮะการเอาข้อมูลประเภทครึ่งเดียวไปใช้ต่อเนี่ย บางทีมันสร้างความเสียหายซะมากกว่าด้วยซ้ำนะครับ ข้อที่4นะครับก็ทักษะในการสื่อสารต้องมี นะครับ คือต้องบอกว่าเวลาเราให้ feedback ไม่ว่าจะเป็นกับทีมงานกับใครก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ มันก็มีแนวโน้มอยู่แล้วที่ว่าคนฟังเขาอาจจะรู้สึกไม่สบายใจได้ซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าต้องพูดให้สบายใจตลอดนะบาง feedback พูดฟังแล้วมันก็ไม่สบายใจแหละแต่เราสามารถเรียบเรียงถ้อยคำที่ได้ผลเหมือนกันนะครับแต่ว่า มีประสิทธิภาพลดความขัดแย้งได้นะฮะสามารถทำได้อันนี้ใช้เวลาเรียบเรียงนิดหนึ่งเวลา feedback ที่มันยากๆเนี่ยนะครับเทคนิคของผมอันหนึ่งที่ผมใช้แล้วก็คิดว่าค่อนข้างมีประโยชน์ก็คือ ต้องเขียนมาก่อนนะฮะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเป็น bullet point เหตุผลที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่า1เราจะไม่หลุดประเด็นเราจะพูดตรงประเด็นนะฮะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าอะไรที่มันรุนแรงเนี่ยเราจะระวังคือเราจะคิดวิธีพูดแหละเราไม่ได้หลีกเลี่ยงจะไม่พูดนะแต่เราจะคิดวิธีพูดที่มัน ได้ผลเหมือนกันแต่ว่าไม่ต้องขัดแย้งไม่ต้องบาดหมางกันนะครับ ข้อที่5เนี่ยนะครับคืออย่างที่บอกฮะ feedback เนี่ย มันเป็นทั้งแง่บวกและแง่ลบได้หมดนะครับเรารับคำชมก็รับนะฮะคำไม่ชมคำตำหนิติเตียนก็รับเหมือนกันนะครับต้องบอกว่ามันจะมี feedback ประเภทบูลลี่อย่างนั้นเราไม่เรียก feedback เราเรียกว่าเป็น จะเรียก noise ก็ได้จะเรียกอะไรก็ได้เนี่ยนะครับแต่ว่า feedback ที่เป็น feedback เชิงลบที่คนให้มีเจตนาที่อยากจะให้เราทำให้มันดีขึ้นเนี่ยอันเนี้ยสามารถไปพัฒนาต่อยอดได้นะครับเวลาพูดถึง feedback เชิงลบเนี่ย ต้องบอกว่าจริงๆ feedback ลบเนี่ยอาจจะช่วยสร้างความเปลี่ยนแปลงให้อีกฝ่ายหนึ่งได้มากกว่า feedback เชิงบวกนะครับเพราะว่า feedback บวกเนี่ยเราก็ฟังไปเราก็โอเคโอเคก็ดีเนาะแบบมีคนชม แต่ feedback เชิงลบเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยต้องไปคิดว่าเอ้ยเราต้องปรับปรุงหรือว่าแก้ไขเรื่องนี้ยังไง นะครับซึ่งแน่นอนว่า อย่างที่บอกนะครับ feedback ไม่จำเป็นต้องดุดันดุเดือดนะฮะ จริงๆแล้วมันมีวิธีการพูดที่ สื่อสารเรื่องที่เราอยากจะพูดนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้ถ้อยคำหรืออารมณ์อะไรที่มันดุเดือดเลยนะครับก็มีเทคนิค นิดหน่อยนะฮะอยากจะลองดูนะครับ อันนี้ก็จะบอกว่าเทคนิคพวกนี้ก็ไม่ได้มีผิดถูกอย่างไรนะฮะลองไปใช้ดูให้มันเหมาะสมกับบริบทแล้วกันนะครับบางครั้งเนี่ยอาจจะต้องเริ่มต้นด้วยเรื่องที่มัน positive สักนิดนึงก่อนนะฮะยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าคุณต้อง feedback ใครสักคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่า คือจริงๆเขาก็เป็นคนที่ดี นะครับเขาเป็นคนที่ดีแล้วก็งานเขาก็ดีแต่ว่ามันมีบางอย่างที่คุณอยากจะพูดที่มันไม่ดี นะฮะบางทีเนี่ยอาจจะต้อง พูดเรื่องที่มัน positive บ้างนะฮะนิดหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างเช่น part ที่คุณชอบคุณก็บอกคุณชอบเนี่ยผมชอบ part นี้ที่คุณเขียนนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจุดสำคัญคือเรื่องนี้มันไม่ชัดเจนเพราะเรื่องอะไรต้องบอกให้ชัดเจนนะครับอาจจะไม่ตรงตามรูปแบบหรือความต้องการที่เราคุยกันตอนแรกนะครับอยากให้แก้ไขตรงนี้นะฮะอันนี้ก็คือวิธีการซึ่งเราจะเจอสถานการณ์นี้บ่อยคือเขาไม่ได้ทำอะไรแบบแย่ไปหมดนะฮะก็ต้องมีศิลปะนิดนึง ข้อที่2คือเฉพาะเจาะจงนะครับเอาง่ายใส่รายละเอียดให้เยอะที่สุดเท่าที่คุณจะเยอะได้โดยที่ไม่เวิร์นเวอร์นะครับเช่น สมมุติคุณจะ feedback อะไรดีอะงานดีไซน์แล้วกันนะครับบอกว่าโอเค เนี่ยคือ product ก็ดูโอเคละแต่ว่าเราต้องระบุขนาดนะเพราะว่าขนาดเนี่ยมันไม่ชัดเจนที่เขียนไว้นะครับอาจจะไม่ชัดเจนในแง่ของว่าคนอ่านไม่เข้าใจว่า มันเป็นขนาด สมมุติบอกว่า S M L อย่างเงี้ยบางที S M L ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ต้องระบุให้ชัดเจนว่ามันมีขนาดกี่เซนติเมตรอะไรก็ว่ากันไปนะครับข้อที่3นี่สำคัญมากเลยนะฮะให้คำแนะนำหรือว่าพูดคุยเนี่ยในเรื่องที่มันมีความเป็นไปได้ด้วยนะครับคือมันต้อง actionable อ่ะใช้คำนี้แล้วกันมันต้อง actionable actionable คือคุณให้ feedback เป็นลบได้แต่ว่ามันจะต้องมีวิธีการด้วยว่าจะเอาไปใช้ยังไงต่อไอ้ feedback อันนี้นะครับ แน่นอนว่า feedback เหล่านี้เนี่ยมันจะทำหน้าที่ของมันไม่ได้เลยหากผู้รับยังไม่สามารถก้าวข้ามความกังวลในใจออกมาได้นะครับฉะนั้นคุณต้องปรับเปลี่ยนความคิดเลิกสร้างกรอบให้ตัวเองนะครับพยายามมองเรื่องเป็นการเรียนรู้นะฮะเรื่อง feedback แล้วก็เป็นเรื่องธรรมดา ต้องบอกเป็นเรื่องธรรมดานะครับแล้วก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการพัฒนาให้เราดีขึ้นไปอีกนะครับ นอกจากนี้เนี่ยถ้ามีเครื่องมือดีๆมาช่วยเก็บข้อมูลเพื่อช่วยลดแรงกดดันในการ feedback เนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นประโยชน์ไม่น้อยทีเดียวนะฮะ ผมจึงอยากเสนอแพลตฟอร์มออนไลน์ที่คิดโดยททท.อย่าง Thailand Traveler Voice นะครับซึ่งเหมาะมากๆกับผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับสามารถเก็บ feedback ของคนที่เกี่ยวข้องได้นะครับด้วยสโลแกนเที่ยวมั่นใจบอกได้ทุกเรื่องเพื่อเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวทุกคนสามารถเสนอแนะข้อติชมหรือให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับตัวผู้ประกอบการได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับโดยแพลตฟอร์มดังกล่าวจะช่วยอำนวยความสะดวกในการเก็บข้อมูลทุกความเห็นของนักท่องเที่ยวก่อนที่ระบบจะวิเคราะห์และสรุปออกมาเป็นข้อมูลหลังบ้านที่องค์กรหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถนำข้อมูลนี้ไปปรับปรุงแก้ไขหรือพัฒนาบริการต่างๆของตัวเองให้ดีขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้นได้นะครับอีกทั้งในอนาคตเนี่ยหากทุกธุรกิจท่องเที่ยวหันมาใช้ Thailand Traveler Voice เก็บข้อมูลร่วมกันนะฮะจะทำให้ประเทศไทยมี Big Data ที่มีประสิทธิภาพมีคุณภาพสามารถทำนายทิศทางของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในระดับโลกได้เนี่ยนะครับ และที่สำคัญหากคุณเป็นผู้ประกอบการเป็นเจ้าของธุรกิจโรงแรมที่พักร้านอาหารให้บริการรถเช่าหรือจะเป็นคาเฟ่ร้านกาแฟไม่ว่าจะร้านเล็กร้านใหญ่นะครับสามารถนำแพลตฟอร์มของ Thailand Traveler Voice เนี่ยไป ใช้ในการพัฒนาธุรกิจกันได้ฟรีๆเลยนะครับเพียงเข้าไปสมัครเปิดใช้บริการที่ www.thailandtravelervoice.com/business นะครับ Travelers ไม่มี S นะครับ Traveler ไม่มี S ผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะฮะใน description ของ EP นี้นะครับข้างในเว็บเนี่ยก็จะมีแบบฟอร์มนะฮะสำเร็จรูปเลยโหลดมาใช้งานนะครับเพื่อร่วมเก็บความเห็นกับทางททท.รวมถึงช่องทางรับสมัครเพื่อเป็นกล่องความคิดเห็นของธุรกิจคุณเองนะครับสำหรับผู้ที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ได้ที่ description ที่ผมได้กล่าวมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ มาร่วมกันใช้ Thailand Travel Voice นะครับเที่ยวมั่นใจบอกได้ทุกเรื่องเพื่อให้ประเทศไทยของเราได้มีช่องทางการรับความคิดเห็นจากนักท่องเที่ยวกันเยอะๆเพื่อนำไปพัฒนาการท่องเที่ยวไทยให้ดีกว่าที่ผ่านมานะครับ ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes ครับสวัสดีครับ
5 Minute Podcast Improve Every Minute Presented by
ศรีจันทร์แป้งม่วงเจนทู